สวัสดีค่ะ จะมาพาเก็บผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งนาแต่ว่าอยู่ที่สวนหน้าบ้าน เราก็จะมาเก็บเขาเกิดขึ้นเอง เป็นผักที่เกิดขึ้นเอง ผักปลอดสารพิษนี่ เราก็เอาเขาไป ไม่ต้องไปท้องนา เราก็เก็บได้เลยตรงนี้ นี่ จับเขาม้วน จับเขาม้วนเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ นี่เลย นี่นี่นี่ จับม้วนเป็นวงกลม เนี่ย ยอดงาม ที่ใบหงิกๆนั่น ไอ้ลูกชายตัวดี เราก็ไม่เก็บ นี่ ยอดดีนะ นี่เห็นไหม พอแล้วนั่นเราก็ม้วน จับเขาม้วนคืนเข้าไป จับม้วนคืน ตะกร้ามาใส่ เนี่ย ยอดงาม นี่ เนี่ย ดีมาก ดีมาก ไม่ต้องไปเก็บใน ในท้องนา นี่ เนี่ย มันจะม้วนม้วนอยู่ในนี้ แต่ต้องคอยระวัง ไอ้ตัวดี มันชอบมาฉี่ใส่ ต้องเอาน้ำลด อันนี้จะเป็นต้นปาปริก้า ก็ต้องระวังไก่อีกแหละ ไก่จะมาเขี่ยได้หลายยอดเลย พอผัด พอผัดได้หนึ่งจาน เราก็ไปผัดได้หรือว่าต้มจิ้มก็ได้ เนี่ยเป็นผักในสวน ผักในสวนหน้าบ้าน ไม่ต้อง ไม่ต้องออกไปข้างนอก ขึ้น ขึ้นเต็มไปหมด รกแบบมีคุณค่า <laughs> เป็นสวนที่รกมาก แต่ว่ารกด้วยผัก รกด้วยผักปลอดสารพิษนี่ เราก็ดึง ดึงให้เขากลับ กลับมาอยู่ในกลุ่มของเขา ทางด้านนู้นจะเป็นแค มะเขือ มะเขือม่วงยาว มาเก็บอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ ยอดงามมาก นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศ ปาปริก้า มะเขือเทศปาปริก้า มันก็ขึ้น ไขว้กันไปหมด ยินดีให้ไขว้กันในนี้แหละ นี่ ได้แล้ว นี่ ปาปริก้า โอ้ยไม่ใช่ปาปริก้า อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศใหญ่ นี่ปาปริก้าอยู่นี่ นี้มะเขือเทศ กำลังออกดอกเลย ให้มันพันกันอยู่ในนี้ละ ไม่ต้องไปเก็บในท้องนาเลย นี่ได้แล้ว อันนี้ก็หว่าน หว่านไว้ได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตอนหว่านยังไม่รู้เลยว่าผักอะไร เดี๋ยวโตแล้วค่อยมาดูกัน อันเนี้ยต้องเอามาคลุมเอาไว้ แม่ไก่ชอบมาเขี่ย เราก็ต้องหาที่มาคุมกันเขาไว้ ใกล้ๆกันก็เป็นฟักทอง และอันนี้ก็คือถั่วพูนะคะ ค้างถั่วพู ให้มันเลื้อยขึ้นไปก่อน ยังไม่ทันโต นู่นนู่น ฟักทองที่ติดลูกแล้วนี่อยู่ฝั่งนู้น ข้างๆรั้วนู่น หญ้าเขียวๆนี่ ตั้งใจเอาไว้ให้เขาคุม คุมดินเลยค่ะ นู่น ส่วนกองนู้น กองนู้นนี่ก็คือพวกเศษ เศษใบไม้ต่างๆ เอามากองเอาไว้เป็นปุ๋ย ข้างล่างนั้นเป็นหญ้านะคะ หญ้าที่เราเกี่ยวจากในสวนนี่แหละ ก็กองเอาไว้ ข้างล่างมัน มันหญ้ามันสลายแล้วเป็นปุ๋ยได้แล้ว เดี๋ยวก็ค่อยเอามาผสมกับดินแล้วก็ปลูก ในกระถางนั่นก็เป็นผักกาดเขียว สวนอันนี้นี่แปลงจากสวนดอกไม้มาเป็นสวนผัก เดี๋ยวเรามาเอาผักบุ้ง เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกัน หรือจะไปผัดดีเนาะนะคะ นี่ อันนี้ก็ยอด ยอดมะรุม ได้ยอดมะรุมมาสองยอด อยู่ใกล้ๆกับ ผักบุ้งนั่นแหละ แค่นี้ก็พอกินแล้ว เราก็จะมากินกับน้ำพริก แล้วก็ไข่ต้ม ต้มไข่ไว้แล้ว แค่นี้เอง อาหารมื้อเช้าของเราวันนี้ ข้าว น้ำพริกผักต้มกับไข่ต้ม เชิญเพื่อนๆมารับประทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ปาไปทานข้าวด้วยกันนะคะ